สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำรถบ้านแท้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็พาทุกท่านมารับชมกับ Nissan Sunny Neo โฉมท้ายแตงโมนะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์ห้า ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ เกียร์ธรรมดาสีทอง รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้ ดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ทรงสวยค่ะทุกท่าน กว้างมากเลยนะคะ ภายในนี่กว้างขวางนั่งสบายเลยทีเดียวค่ะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ทุกท่าน รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ สภาพแบบเดิมๆ ไม่เคยเฉี่ยว ไม่เคยชน ไม่เคยทำสี และไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ ประวัติสวยงามค่ะทุกท่าน ภายในสะอาดค่ะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ รถพร้อมใช้ค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลได้เลยค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อสดลดได้อีกนะคะทุกท่าน เล่มจุดโอนครบเลยค่ะ มีกุญแจสำรอง มีคู่มือรถนะคะ มีครบแบบทุกอย่างเลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ค่ะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ